สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 29 นะครับ ช่องบารมีพุทธคุณ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ยินดีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับผม มีของมาใหม่เพียบเลยนะครับผม นี่ฮะองค์นี้ทีเด็ดเลยครับ พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินนะฮะองค์นี้ทีเด็ดเลย ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ บารมีพุทธคุณนะครับ เบอร์โทร 0962365246 แอดไลน์ก็เบอร์เดียวกันครับ 0962365246 นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ องค์แรก นี่ครับของดีเมืองพิจิตรครับ หลวงพ่อเงินรุ่นพระพิจิตรปี 4243 หลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสกนะครับ และเกจิอีกหลายคณาจารย์ในยุคนั้นนะครับ100 กว่ารูปครับปลุกเสก5พิธี วัดท่าหลวง พระอารามหลวงวัดหลวงพ่อเพชรครับ3พิธี แล้วก็วัดบางคลานวัดหลวงพ่อเงินอีก2พิธีนะครับ ปลุกเสกเสร็จลองยิงหน้าโบสถ์หลวงพ่อเพชรเลยครับ สนามแข่งเรือยาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ลองยิงตรงนั้นแล้วครับ ปรากฏว่า กระสุนด้านนะครับ ยิงไม่ออกนะครับเป็นยันห้ามอาวุธนะครับเนี่ยด้านหลัง อันนี้เรื่องจริงนะครับผมไปเช็คตามประวัติกันได้นะครับ เหรียญรูปไข่เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ พร้อมเลี่ยมทอง ตอนพีคๆตอนแรงๆเศรษฐกิจดีๆเนี่ยเหรียญเป็นแสนนะครับ เฉพาะเหรียญเปล่า เหรียญนี้ผมเอามาแบ่งปันนะครับ พร้อมทองนะครับ พร้อมทองนะครับ เหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำพร้อมทอง ผมเอามาแบ่งปัน ผมเปิดไว้ที่ 58,000 บาทครับ 58,000 บาท เหรียญสวยเดิม รับประกันพระแท้ทองแท้นะครับ รับประกันทุกกรณีนะครับ เหรียญสวยเดิม พร้อมเลี่ยมทอง เลี่ยมทองก็เป็นหมื่นแล้วครับเนี่ย ตอนพีคๆเป็นแสนนะครับ เฉพาะเหรียญเปล่า หลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสก หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานร่วมปลุกเสกนะครับนะฮะ และเกจิคณาจารย์อีกหลายรูปนะครับ สนใจแอดไลน์ทักกันเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ยินดีแบ่งปันไหวเท่าไหร่คุยกันได้ครับ นะครับ เหรียญสวยมากๆเลย ครับผมผ่านไปแล้วนะครับ องค์ที่1ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องบารมีพุทธคุณนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธ ของดีเมืองพิจิตรนะฮะ เหรียญหลวงพ่อดำวัดดงประคำนะครับ2 พ.ศ. 2479 หลวงตาพิษวัดขมังเสนะครับ หลวงตาพิษก็คือพระเกจิที่โด่งดังที่ดังตะกรุด เป็นหลานหลวงพ่อเงินแท้ๆนะครับ ที่ดังตะกรุดคู่ชีวิตดอกสวยๆเป็นแสนนะครับ ตะกรุดท่าน นี่คือท่านมาปลุกเสกหลวงพ่อดำเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรุ่นแรกวัดดงประคำนะฮะ พร้อมเลี่ยมทองสั่งทำหนาๆนะครับ ทองสั่งทำยกซุ้มหนาๆกรอบทองนี่ก็เป็นหมื่นแล้วครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ 45,000 บาทนะครับ สวยๆเป็นแสนนะครับ ถ้าสวยกว่านี้เป็นแสนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เอา 45,000 บาท รับประกันพระแท้ทองแท้ครับผมเนี่ย ต่อไปเป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่งรุ่นแรกหลวงพ่อเพี้ยนวัด เกินกฐินนะครับ กรอบหนาบึกกรอบเงินหนาบึกนะฮะเหรียญเนื้อรูปหล่อขอโทษครับรูปหล่อพระกริ่งหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐินนะครับ มีโค้ด2539นะครับเนี่ยฮะ ขี้เบ้าเดิมๆเลยครับเนี่ยหายากมากๆครับกิ่งหลวงพ่อผมเคยไปกราบท่านนะ ท่านเก่งมากครับขี้เบ้าเดิมๆดินเดิมๆนะครับเนี่ยหลวงพ่อดูนะครับ สวยมากๆครับ นะฮะรับประกันพระแท้นะครับกรอบหนามากครับเมื่อก่อนพระเปล่าเป็นพันเป็นหมื่นนะครับเนี่ย พระเปล่าเป็นหมื่นนะครับ องค์นี้ผมแบ่งปันเอา 8,000 บาทครับพร้อมกรอบกรอบก็น่าจะมี 2,000 นะครับ กรอบเงินใหญ่มากครับยกซุ้มหนาๆเพราะพระกิ่งองค์ใหญ่ครับนะฮะ ดูนะครับเทียบกันได้เลยครับเนี่ย พระกิ่งองค์ใหญ่มากครับ 8,000 บาทนะครับไหวเท่าไหร่มาคุยกันครับกิ่งรุ่นแรกเนื้อนวะหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะฮะ พร้อมกรอบเงิน รับประกันพระแท้ ต่อไป เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จหลวงพ่อจ้อยรุ่นเสาห้าปี26สภาพสวยเดิมเลยครับสมเด็จหลวงพ่อจ้อย รุ่นเสาห้าปี2526นะครับเนี่ยฮะเฉพาะพระก็เป็นพันสองพันแล้วมั้งครับเนี่ย เลี่ยมกรอบเดิมๆและมีทีเด็ดนะครับเนี่ยฮะ องค์นี้ครับ สิงห์งาแกะครับ สิงห์งาแกะฮะผมไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อจ้อยหรือหลวงพ่อกันหรือหลวงพ่อทบนะครับ บอกตรงๆว่าไม่ใช่ไม่ถึงยุคหลวงพ่อเดิมหรอกครับ ผมไม่รู้ว่าท่านเอาของอาจารย์ท่านไหนมาใส่นะครับ เนี่ยฮะสิงห์งาแกะเดิมๆเฉพาะสิงห์ก็น่าจะเป็นหลายพันแล้วครับเนี่ย สิงห์งาแกะสวยเดิมๆผมได้มาจากเจ้าของเก่าเขาแปะมาแบบนี้เลยนะครับพระสวยสวยสมบูรณ์มากนะครับพระสมเด็จสวยสมบูรณ์มาก นะฮะพร้อมกรอบใส่อย่างดีนะฮะหลวงพ่อจ้อยเสาห้าปี26นะครับพร้อมสิงห์งาแกะนะครับของท่านนะครับ ผมเปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ ชอบต่อรองกันเข้ามาแอดไลน์เข้ามานะครับเฉพาะงาก็หลายพันแล้วครับงาแท้นะครับรับประกันพระแท้งาแท้ให้เลยครับพระสวยสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับกรอบเดิมๆของเขาเลยครับเนี่ย สนใจแอดไลน์เข้ามานะครับผมเปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ ต่อไปเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐินครับ ไม่ใช่พูดผิดขอโทษที ล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีทองนะครับตอนนี้ท่านย้ายเป็นพระครูอยู่ที่วัดชินวนารามนะครับอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีเหมือนกันครับ หลวงพ่อชำนาญนะครับหรืออาจารย์ชำนาญนะครับเนี่ยล็อกเก็ตรุ่นแรกหายากมากๆครับไม่ค่อยพบเจอแล้วครับพร้อมตลับเงินหนาๆใบเป็นพันนะครับเนี่ย ล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับมีพระพรหมมีตะกรุดมีจีวรหลวงพ่อมีเกศาหลวงพ่อนะครับมวลสาร108 ท่านเป็นลูกศิษย์สืบทอดวิชา มีวิชาของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยนะครับ อันนี้ของจริงครับ นี่นะฮะล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีทองวัดเก่าท่านนะครับ ออกที่วัดเก่าท่านนะครับ รุ่นแรก ตอนนี้ท่านอยู่วัดชินวนารามแล้วครับ แต่อยู่จังหวัดปทุมธานีเหมือนเดิมครับเนี่ยฮะหายากมากๆครับ ผมเปิดไว้ที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับ รับประกันพระแท้ให้เลยครับ 5,000 บาทนะครับล็อกเก็ตรุ่นแรกไหวเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ ต่อไปเป็นพระประจำวัน ใบโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นะฮะ สวยๆเดิมๆแท้ดูง่ายครับเนี่ยครับ พร้อมกรอบเงินสั่งทำหนาๆอย่างดีครับเนี่ยฮะ พร้อมกรอบเงินสั่งทำหนาๆอย่างดีเปิดอยู่ที่ 3,000 บาทครับ 3,000 บาทพร้อมส่งครับนะฮะ สวยๆเดิมๆครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกะหลงนะครับ ผมไม่รู้รุ่นไหนนะ เจ้าของเขาเลี่ยมมาจากเจ้าของเดิมนะครับเนี่ย เจ้าของเลี่ยมคล้องมา เห็นแกบอกแกซื้อมาแพงด้วยครับเนี่ย นะฮะ ผมหยิบมา เหรียญเก่าหายากมาก ผมไม่รู้รุ่นไหนนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรู้แต่ชื่อท่านเฉยๆไม่ทราบรุ่นไหนนะครับ พร้อมเลี่ยมเงินสั่งทำอย่างดีนะครับ ผมเปิดไว้ที่ 3,500 บาทครับ ลูกค้าไหวเท่าไหร่สนใจแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ นี่ฮะปีเก่านะครับปี06เปิดไว้ที่ 3,500 บาทครับ ไหวเท่าไหร่มาคุยกันนะครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นอาปาเช่นะครับเนี่ยฮะ เหรียญเก่าเดิมๆหายากมากๆครับ สวยเดิมพร้อมเลี่ยมเงิน สั่งทำอย่างดีนะครับเนี่ย สวยเดิมมากๆครับ พระดูง่ายมากครับเนี่ยครับ หายากครับอาปาเช่หลวงปู่ทวด เนี่ยครับผมเปิดไว้ที่ 13,000 บาทนะครับ 13,000 บาท ไหวเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ แอดไลน์มาคุยกันครับ ต่อไปเป็นสมเด็จผงน้ำมันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ สมเด็จอกกระบอกปี 15นะครับ อันนี้ทันหลวงพ่อเสกนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะครับเดิมๆมาแท้ดูง่ายฮะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เหรียญท่านรุ่นแรกหลายๆแสนหรือเป็นล้านแล้วก็ไม่รู้ครับนะ ผมไม่แน่ใจนะฮะเนี่ยของพุทธคุณเหมือนกันนะครับเนี่ยผมเปิดไว้ที่ 1,300 บาทนะครับ สมเด็จอกกระบอกปี 15 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกพิมพ์หน้าเนนนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกพิมพ์หน้าเนน พระสวยเดิมมากๆครับ หายากมากๆครับ เนี่ยฮะพิมพ์หน้าเนนพระเนื้อหาเก่านะครับ ใช้โลหะเก่าหลอมนะครับ รุ่นนี้นะครับ เนื้อระฆังเก่าเนื้อพระประธานเก่าเอามาหลอมนะครับเนี่ยฮะ แบ่งปันเอา600 บาทครับ600 บาทพร้อมส่ง600 บาทพร้อมส่งนะครับเนี่ยฮะ พระแท้ดูง่ายครับผมหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกพิมพ์หน้าเนนนะครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งใหญ่หลวงพ่อขอม วัดไผ่ลงวัวสุพรรณบุรีนะครับ กิ่งรุ่นแรก กิ่งรุ่นแรกหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวสุพรรณบุรีนะครับ พระเดิมๆดูง่ายนะครับนะฮะ คลาสสิกมากครับพระเดิมๆดูง่ายครับ 1,200 บาทครับ เล่นกันแพงอยู่นะครับเนี่ยหายากมากๆครับเนี่ย เปิดไว้ 1,200 บาทไหวเท่าไหร่มาคุยกันนะครับพระกิ่งใหญ่หลวงพ่อขอม ต่อไปนะครับพระกริ่ง วย รุ่นอะไรนะฮะสถ กฐินหรือเปล่ากฐินมงคลสถดีผมไม่แน่ใจรุ่นนะไม่รู้หลวงพ่ออะไรด้วยนะฮะ เนี่ย เอาแบ่งปัน500 บาทพอครับมีโค้ดด้วยครับพระแท้นะครับเนี่ย ใครรู้ที่กินตับไปครับเอา500 บาทพอครับพร้อมส่งฟรี เนี่ยฮะ พระกิ่ง ไม่รู้ที่ไหนนะครับพระแท้นะครับ พระแท้ไม่รู้ที่ เอา5 บาทเอา500 บาทพอครับพระกิ่งเมื่อกี้นะครับต่อไปเป็นตะกรุดเงินนี่ฮะเก่ามากๆครับ มีรอยจานเลยนะครับมีรอยจานเต็มเลยนะครับเนี่ย มีจานนะครับเนี่ย มีจานตารางมีจานอักขระอะไรผมไม่แน่ใจ เก่ามากๆครับตะกรุดเงิน ผมได้มาอย่างนี้นะไม่เคยขี้ดูนะ นี่ฮะ ไม่ทราบที่นะครับ ผมเชื่อว่ารอยจานข้างในน่าจะมีด้วยฮะ ข้างนอกตีตารางไว้ สนใจทักกันเข้ามาได้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 5,000 บาทแล้วกันครับตะกรุดเงินดอกนี้ นะฮะเก่าจริงครับรับประกันแท้รับประกันเนื้อเงินครับ ไหวเท่าไหร่มาคุยกันครับแอดไลน์มาคุยกันครับดอกใหญ่อยู่ครับเนี่ย ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดปราสาทนะครับสมเด็จวัดปราสาทนะครับเนี่ยปี05วัดปราสาทกรุงเทพมหานครนะครับปี0506อะไรนะครับนะฮะ เอา800 บาทครับพระสวยสมบูรณ์เดิมๆครับ เอา800 บาทครับพระสวยสมบูรณ์เดิมๆครับสมเด็จวัดปราสาทครับ ต่อไปเป็นพระ เนื้อดิน หลวงปู่ภูวัดทะล่อ นี่ครับหน้าชนีครับ เนื้อดินสายเหนียวเมืองพิจิตรหลวงปู่ภูวัดทะล่อนะครับนี่ฮะ นางหน้าชนีครับเนี่ยครับ เนี่ยทันยุคหลวงปู่นะครับเนี่ยฮะ ผมเปิดไว้ที่ 2,500 บาทครับไหวเท่าไหร่ยินดีแบ่งปันครับ 2,500 บาทพร้อมส่งครับนางหน้าชนีนะครับหลวงปู่ภูวัดทะล่อครับยินดีแบ่งปันครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ หลวงพ่อสดครับวัดปากน้ำนะครับรุ่นอนุสรณ์ฉลองตึกนะครับพ.ศ. 2516ฉลองตึกนะครับพ.ศ. 2516นะครับ เหรียญยังสวยอยู่เลยครับผิวไฟยังแดงๆวิ้งๆอยู่เลยครับพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเหรียญแท้ๆดูง่ายๆนะครับเนี่ยฮะ ดูตัวตัดดูง่ายๆนะครับ เหรียญสวยมากครับ เอาแบ่งปันเอา 1,200 บาทครับ 1,200 บาทครับนะฮะหลวงปู่สุด หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับปี 16นะครับรุ่นอนุสรณ์ฉลองตึกครับ นี่ฮะ สวยมากครับเหรียญแท้ดูง่ายครับ ต่อไป เป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นพระเนื้อชินผมไม่รู้ที่อันเนี้ย พระเก่าติดในบ้านมานะครับ เก่าจริงครับเดิมๆครับไม่รู้ก็บอกไม่รู้นะครับ เนี่ยฮะ เอา600 บาทพอครับเนี่ย600 บาทแบ่งปันไปครับ600 บาทพร้อมส่งครับผม ต่อไปเนื้อชินนะครับเหมือนกันครับเนี่ยอันนี้ก็เก่า เก่ามากเลยครับเนี่ย แบ่งปันเอา800 บาทครับไม่รู้ที่ครับเนี่ย พระแท้เก่าเอาแค่800 บาทพอครับเนี่ยรู้ที่ใครรู้ที่ใครมีมุมกินตับไปฮะ เอาไปคล้องก็สนิทใจครับพระแท้ครับแต่ผมไม่รู้ที่ครับเปิดไว้800 บาทครับสนใจเข้ามาคุยกันได้ครับ นี่ฮะเป็นพระน่าจะเป็นพระชัยนะครับเก่าครับ พลาสติกยังเก่าเลยฮะเนี่ย น่าจะตัดออกมาจากช่อครับ เนื้อหาเก่ามากน่าจะตัดออกมาจากช่อครับ น่าจะเป็นพระหล่อช่อเนี่ยฮะตัดแบ่งกันนะครับ เนื้อหาเก่ามากๆครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ 1,300 บาทครับ 1,300 บาทครับพระเก่าแท้นะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ที่ ต่อไปครับ ทีเด็ดองค์สุดท้ายของ EP อ๋อยังเดี๋ยวเหลือปิดตาใส่ใต้รุ่นแรกผมจำชื่อเกจิไม่ได้ เนี่ยฮะ เจ้าของเขาบอกอยู่แต่เป็นรุ่นแรกของท่านเลยจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้สายใต้แน่นอนครับ เนี่ยครับรับประกันพระแท้ครับไม่ต้องห่วง รับประกันรุ่นแรกแต่ไม่รู้ว่าชื่อหลวงพ่ออะไรนะครับเนี่ย เป็นพระปิดตาเนื้อนวะครับเนื้อนวะโลหะ เนี่ยครับรุ่นแรกของท่าน จำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ใครรู้ลองเช็คดูก่อนก็ได้ครับเนี่ยฮะรับประกันพระแท้ให้ผมเปิดไว้ เอา 1,800 บาทแล้วกันครับเนื้อนวะโลหะ 1,800 บาทครับพระปิดตาองค์เมื่อกี้ ต่อไปองค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับ นี่ฮะทีเด็ดหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เนื้อหาเก่ามากๆครับองค์นี้เนื้อหาเก่ามากๆครับพร้อมเลี่ยมเงินกระเช้าอย่างดี เก่าครับเก่าแท้แน่นอน จะเป็นรุ่นไหนยุคไหนนั้นผมไม่รู้แต่เป็นหล่อโบราณเก่าพิมพ์ขี้ตาครับ เนี่ยครับพิมพ์ขี้ตาเก่าผมประกันแท้ให้เลยนะครับแต่จะเป็นรุ่นไหนยุคไหนผมไม่ทราบนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาเก่ามากๆครับ เนี่ยฮะ เก่ามากๆครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชาย เก่าเดิมจริงๆครับ พร้อมกรอบเงินครับ ผมเปิดไว้ 8,000 บาทนะครับ องค์นี้ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบทักมาคุยกันโทรมาคุยกันครับ ยินดีแบ่งปันครับ เปิดไว้ 8,000 บาทนะครับ พร้อมกระเช้าหนาๆกระเช้าก็เป็นพันนะฮะ ทำใหม่เป็นพันแน่นอนครับ เปิดไว้ 8,000 บาทนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา หล่อโบราณเนื้อเก่า พิมพ์แบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายนะครับเนี่ยฮะ เนื้อเก่ามากๆครับ สนใจนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ บารมีพุทธคุณนะครับ เบอร์โทร 0962365246 แอดไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ 0962365246 ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยินดีแบ่งปัน พระทุกองค์นะครับ ขอให้ลูกค้าทักมานะครับ ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันมาคุยกันครับ ราคาเปิดคือราคาสมมุติ ชอบองค์ไหน ผมยินดีแบ่งปันให้ทุกองค์นะครับ ต่อรองกันได้ทุกองค์ได้ไม่ได้ไม่ว่ากัน นะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องบารมีพุทธคุณเบอร์โทร 0962365246 แอดไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ 0962365246 ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ